ถึงเวลาจะทำพริกแกงครับแม่งสากไม่มีครับสากหายแล้วครับ ยุ่งไปใหญ่แล้วครับ แม่งเดือดร้อนต้องวิ่งไปร้านค้าอีกครับซื้อของมาแบรนด์หนึ่งครับต้องเทเหล้าออกครับเราได้เป็นกลมนี่ยิ่งดีเลยนะครับ แม่งก็เนี่ยมันมีขวาเหล็กไง อย่างอื่นเป็นพลาสติกหมดอะ แบบนี้ครับเราได้เหล้าด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้มาตำเครื่องพริกแกงด้วยถ้าไปซื้อสากมาเหล้าได้ไหมเหล้าก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ตำไปก่อน เอาเสร็จแล้ว มันก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวก็ตำพริกไง ถึงเวลาจะทำพริกแกงครับแม่งสากไม่มีครับสากหายแล้วครับ ยุ่งไปใหญ่แล้วครับ แม่งเดือดร้อนต้องวิ่งไปร้านค้าอีกครับซื้อของมาแบรนด์หนึ่งครับต้องเทเหล้าออกครับเราได้เป็นกลมนี่ยิ่งดีเลยนะครับ แม่งก็เนี่ยมันมีขวาเหล็กไง อย่างอื่นเป็นพลาสติกหมดอะ แบบนี้ครับเราได้เหล้าด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้มาตำเครื่องพริกแกงด้วยถ้าไปซื้อสากมาเหล้าได้ไหมเหล้าก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ตำไปก่อน เอาเสร็จแล้ว มันก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวก็ตำพริกไง ถึงเวลาจะทำพริกแกงครับแม่งสากไม่มีครับสากหายแล้วครับ ยุ่งไปใหญ่แล้วครับ แม่งเดือดร้อนต้องวิ่งไปร้านค้าอีกครับซื้อของมาแบรนด์หนึ่งครับต้องเทเหล้าออกครับเราได้เป็นกลมนี่ยิ่งดีเลยนะครับ แม่งก็เนี่ยมันมีขวาเหล็กไง อย่างอื่นเป็นพลาสติกหมดอะ แบบนี้ครับเราได้เหล้าด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้มาตำเครื่องพริกแกงด้วยถ้าไปซื้อสากมาเหล้าได้ไหมเหล้าก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ตำไปก่อน เอาเสร็จแล้ว มันก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวก็ตำพริกไง